สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววาทีกะพาพี่พาน้องเฮามาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง สำหรับ EP นี้ก็ถือว่าพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งงัวหน้าคอกหน้าฟาร์ม มื้อนี้อเมริกันบราห์มันเลือดร้อยครับพี่น้อง กระแสงัวตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตาเอาไปเลี้ยงนะครับ โดยเฉพาะเลือดร้อยกระแสช่วงนี้ ไผเก็บเข้าคอกเข้าฟาร์มได้ มีงบประมาณถึงก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาชมคลิปนี้ครับพี่น้อง พันธุกรรมดีๆ โครงสร้างใหญ่ๆ จังด้วยคลิปนะครับผม มื้อนี้มาพาพี่น้องเข้ามาอยู่คอกใดฟาร์มใด เดี๋ยวมื้อนี้ทักทายกับเจ้าของคอกเพิ่นจังไดครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาแนะนำชื่อเสียงเรียงนามจังไดนะครับ
แหวนเพชรฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่บ้านดอนชีค่ะ ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญจ้า
ครับผม เอาเบอร์โทรฟาร์มนะครับ
0818773408 จ้า
ครับผม เอาแอดไลน์เบอร์นี้เนาะ
จ้ะ
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน คันอยากติดตามทางเพจทางเฟซล่ะครับ
ทางเฟซแหวนเพชรฟาร์มค่ะ เป็นภาษาไทยจ้ะ
มื้อนี้กะคอกนี่ฟาร์มนี่เพิ่นเลี้ยงเลือดร้อยเป็นหลักเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะครับ เห็นสวยๆ แบบนี้คืองัวลูกคอกเพิ่นเด้อครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือลูกคอกนะครับผม ก็คือเป็นผลผลิตจากคอกจากฟาร์มเพิ่นนะครับผม ก็ถือว่าโครงสร้างหนาใหญ่ แล้วก็มีอีกหลายโต เพิ่นว่ามื้อนี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาจักหน่อยนะครับ บ่าววาทีมาเยี่ยมมาชมฮอดคอกปานนี้ก็สิพามานะครับผมเยี่ยมชมแล้วก็มาฟังราคานะครับ ว่าเพิ่นแต่ละโตนะครับผมเพิ่นแบ่งออกนี่ราคามันอยู่เรทใดนะครับ ช่วงนี้มีทั้งงัวท้องเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ไผได้เลือดร้อยตัวละ 50,000 กว่าบาท มื้อนี้เพิ่นว่านะครับ จัดโปรเลยครับพี่น้อง เลือดร้อยประกันท้อง ตัวละ 50,000 กว่าบาทครับพี่น้องนะครับผม โครงสร้างใหญ่ยาวปานรถไฟนะครับผม เอาตัวราคาประหยัดก่อนเลยครับเนาะ
จ้า
เอาไปเบิ่งแม่ใหญ่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือแม่ใหญ่เพิ่นเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้นะครับ เป็นวัวเขาเรียกว่าแม่คอกเลยนะครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นว่าสิแบ่งพี่แบ่งน้องห้ำนะครับ ผู้เบิ่งคลิปนะครับ ผู้อยากจะเข้ามาอยู่ในวงการนี้ ผู้อยากจะลองเรียนรู้ลองหัดเลี้ยงเบิ่งเนาะครับเนาะ นะครับ เพิ่นว่าสิแบ่งออก ตัวนี้เป็นงัวแม่คอกเพิ่นนะครับ โครงสร้างสูงใหญ่ยาวนะครับ ส่วนสูงนี่มี 155 นี่แน่นอนนะครับผม เอาเบิ่งใบเพดิกรีเพิ่นก่อนเนาะแม่เนาะ นะครับ จ้ะ ใบเพดิกรีเป็นลูกของ PZ 101 นะครับ สายล่อฟอร์ดแม่นสู้นะครับ สายรางเป็นสติงเล่ 10/0 นะครับ โครงสร้างสูงใหญ่ นี่ครับใบเพดิกรีเพิ่นเด้อครับพี่น้อง มีลูกมาจากตัวละแม่ตอนนี้
ตัวนี้ตัวที่ 6 ค่ะในท้อง
ลูกตัวที่ 6 ในท้องเลยครับพี่น้อง เบิ่งความสมบูรณ์ครับ งัวมีลูกมาแล้วห้าตัว ตัว 6 อยู่ในท้องเด้อครับพี่น้อง ตัว 6 อยู่ในท้อง
ปีละลูกค่ะ
ให้ปีละลูกด้วยเนาะแม่นี่เนาะ
ผสมครั้งเดียวติดค่ะ
นะครับ อันนี้เจ้าของคอกเพิ่นการันตีให้เอง เพราะว่าเพิ่นให้ กำไรให้มูลค่ากับคอกเพิ่นนะครับผมอยู่มาอยู่น้ำคอกนี่ได้จักตัวแล้วลูกเพิ่น
ได้ตัวนี้ตัวที่ 4ค่ะ
ในท้องนี่เป็นตัวที่4แล้วพี่น้องก้อนนั้นที่เพิ่นได้มาเลี้ยงก็คือมีลูกมาก่อนแล้ว ตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะ
มาอยู่ดี4แล้วพี่น้องหาอยู่ เป็นหาเป็น6ในท้องนี่นะครับ
หกในท้องจ้ะ
ตอนนี้ท้องก็พอได้อยู่แม่
ท้องกับเลดกันตองหนึ่งจ้ะ
นะครับผมแล้วครับอ๋อท้องกับรีแกนตองหนึ่งครับพี่น้องนะครับนี่
เอาลีแกนเอาลีแกนตองหนึ่งค่ะ
ท้องกับรีแกนตองหนึ่งแยกเพศได้พี่น้องนะครับรีแกนตองหนึ่งแยกเพศ นะครับเอาในท้องกับที่เด็ดอีกแล้วครับพี่น้อง
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าๆตรวจท้องเรียบร้อยนะครับผมการันตีให้ครับคอกนี่ฟาร์มนี่นะครับผมเพิ่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกที่เคยมาเยี่ยมชมพี่น้องก็เคยติดตามนะครับเปิดร้านไปได้ครับบัดนี้
59,000จ้า
59,000ต่อรองได้ย้ำอีกรอบนึงก็ถือแบ่งพันธุกรรมกันไปเลี้ยงครับพี่น้องแล้วก็ผสมติดทองให้พร้อมหลายท่านว่าโอ้ลูกมีหลายตัวแล้วก็สิผสมยากบ่แต่ว่าอันนี้เพิ่นเลยว่าจังไดก็สิแบ่งกันไปเลี้ยงแล้วผสมติดทองไปให้เรียบร้อยตรวจกันให้ชัดเจนนะครับผมประกันท้องแน่นอนลูกที่
ประกัน
6ในท้องเนาะ
ค่ะ
59,000ครับพี่น้องมาเอาไปเลี้ยงพี่น้องว่าแม่นี่ให้ลูกงามบ่นะครับผมก่อนพี่น้องที่ตัดสินใจฟังราคาไปเรียบร้อยผมสิให้เบิ้งลูกของเขาก่อนนี่แหละครับพี่น้องคือลูกสาวของเขาเป็นลูกตัวที่ไหนของเขาครับตัวนี้
ตัวที่ สี่
ตัวที่4เนาะนะครับตัวที่
ตัวที่หาขายไปแล้วจ้ะ
4นะครับ ตัวที่หาน้องสาวเขานั่นมี FC เพิ่นมาแบ่งไปเรียบร้อยเนาะ FC เพิ่นมาแบ่งไปเรียบร้อยตัวนี้เป็นพี่สาวนะครับนี่แหละครับลูกสาวเขานะครับลูกสาวของอเมริกา280เนาะ
จ้ะ ค่ะ
ลูกสาวอเมริกา280นะครับผู้ใดอยากได้แม่บล็อกแม่พันธุ์คุณภาพเกรด A ครับพี่น้องผมการันตีให้งามซ้ำงัวนอกน้ำเข่าตัวละ400,000 500,000ครับพี่น้องตัวนี้ให้มาเบิ่งตัวจริงก่อนเด้อครับพี่น้องสูงใหญ่นะครับ155มีแน่นอนนะครับขอเบิ่งใบเพชรจังหน่อยนะครับ เอาตัวนี้เป็น แม่เขาก็คือตัวเมื่อกี้ครับพี่น้องนะครับก็คือตัว PZ 101แหละครับพี่น้องเขาเป็นลูกสาวของอเมริกา280นะพี่น้องนะครับเป็นลูกสาวของอเมริกา280นะครับสายสโมกกิ้งกันนะครับ เอานะครับไผอยากได้งัวสาวครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คือสิเขา2 ขวบเนาะ
ค่ะ
เขา2 ขวบก็คือเป็นสัตว์มาจากรอบแล้วแม่
เป็นสัตว์มาได้สามรอบแล้วจ้า
3 รอบแล้วเนาะ
แต่
นะครับรอบ4พี่น้องก็คือทับได้เลย
รอบสี่
อันนี้ผมถามแม่เพิ่นอยู่ว่าคือบ่ผสมนะครับก็เป็นความเชื่อนะครับเพิ่นอยากให้งัวเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นจังสิผสม
ค่ะ
นะครับรอบหน้าเพิ่นก็เตรียมน้ำเชื่อไว้ให้เรียบร้อยเป็นสัตว์มา3 รอบรอบ4นี่กะว่าสิใส่เลยสิทับสิผสมเลยครับผม
สิ้นเดือนนี้ค่ะรอบพี่
นี่นะครับสิ้นเดือนนี่จะขึ้นเป็นสัตว์แล้วนะครับลงมือไปเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
เอาลูกสาวอเมริกา280ไปสนใจครับพี่น้องนะครับผมเอาเปิดไปเท่าไหร่ก่อนครับแม่
110,000จ้า
100,000กับอีก 10,000นะพี่น้องแม่ของเขาก็คือตัว59,000นั่นแหละพี่น้องนะครับผมมักแม่อยากเอาไปรุ่นลูกเอางบประมาณบ่หลายก็ซื้อตัว59,000แม่เขาก็ได้ครับในทองลี่แกนตองหนึ่งแยกเพศนะครับ2 เดือนกว่าๆหรือจะเอาลูกสาวไปทับเอาครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นนะครับอยากเอาไปทับเอา มีน้ำเชื่ออยู่ในใจมักพอในใจแล้ว ชอบสายอเมริกา 280 ครับพี่น้อง เอาไปทับเอาก็ได้ รอบหน้าเดือนเนี่ยนี่นะครับ สิ้นเดือนนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เอานะครับ ราคาอีกรอบนึงนะครับแม่
110,000 จ้ะ
110,000 ราคาห้องต่อรองเอา เจ้าของคอกเปิดเอง อันนี้ลูกคอกในคอกในฟาร์มเพิ่นเด้อครับพี่น้องนะครับ แบรนด์ของเพิ่นเองนะครับ W
BB
BB นะครับผม เบอร์
19 ค่ะ
19 ครับพี่น้องนะครับผม เอาตัวต่อไปครับพี่น้องบาดนี้ไผมักท้องแก่ใกล้คลอดครับพี่น้องบาดนี้ ท้องแก่ใกล้คลอดบ่ต้องไปทาโดนนะครับ อีกจักเดือนคลอดแม่นี่
อีกเดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆคลอดนะครับ ลูกตัวที่เท่าไหร่ในท้องนะครับ
ลูกตัวที่ 3 ค่ะ
ลูกตัวที่ 3 ในท้องเด้อครับพี่น้อง ขอเบิ้งใบเพชรนะครับแม่ เอาตัวนี้ลูกตัวที่ 3 ในท้องเด้อครับพี่น้อง เอาเขาเป็นลูกของโรซาริโอ 101 นะครับผม สายรางเป็นวินเชสเตอร์แมกนัม 99 ครับ นี่ครับ เอาท้องตอนนี้นะครับผม กับลีแกนตองหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
ลีแกนตองหนึ่ง แยกเพศเหมือนกัน